นี่ชังเลย
ฮะ
อันนี้ใครอยากไม่เลือกก็มาสู้กับปืนตีได้เลย
เข้าไป แหมดี เดี๋ยวเขาหน่อย
มาเลยมาเลย
มัวแต่ท้าอย่าด้านเดินเร็วๆฮะ
อ้าว
เอ๊ะ
เออ
เหมือน
อารามแห่งนี้ ดูเป็นมงคลเป็นสถานที่ดีนะ
ฮะอ่ะแหมอาจารย์ดูสิตอนที่อยู่วัดเหลยอินน้อยท่านกราบพระปลอมไปตั้งหลายทีเยอะแยะทำไมเจอพระพุทธรูปแล้วไม่ลงมากราบไหว้
ใช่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 
ฮะ
สิ่งที่ตามองเห็นล้วนเป็นมายา
เกย
อ้าวไม่เชื่อแล้วเนี่ย
อาจารย์เข้าใจดีแล้ว
แล้วไง
ฮะ
แต่ที่นี่กลับสงบร่มรื่น ดูอลังการยิ่งนัก
อะ
อามิตรพุทธ
อามิตร
ท่านคือผู้มาอัญเชิญคัมภีร์สินะ
อาจารย์ท่านนี้คือมหาเทพจินติ่งแห่งอารามอี้เจินที่มาต้อนรับพวกเราอ่ะ
อ๋ออภัยที่อาตมาไม่ทราบขออภัยขออภัย
ใช่
นี่ ท่านเพิ่งมาเอาป่านนี้ถ้ากับข้าถูกพระโพธิสัตว์หลอกแล้วล่ะ
เอ๊ะเฮ้ยพระโพธิสัตว์หลอกเจ้ายังไงเหรอ
เมื่อ10 ปีก่อนตอนพระองค์รับพุทธบัญชาตามหาผู้เชิญคัมภีร์
อ่า อ่า
เดิมบอกว่า2-3 ปีก็คงมาถึงนี่
อืม
แต่ข้าเฝ้ารออยู่ที่นี่ทุกปีกลับไร้ข่าวคราวไม่คิดว่าจะมาถึงออกในปีนี้
อามิตรพุทธอาตมาต้องรบกวนท่านแล้ว
แหม รำคาญจริงอาจารย์อย่ามัวแต่มารยาทอยู่เลย
เหรอ
ท่านเทพเขาเอาแต่บ่นเรื่องเมื่อปีก่อนนู่นน่ะรีบเชิญพวกเราไปดื่มชาสักถ้วยดีกว่าหิวน้ำชาแล้วนะเนอะอาจารย์เนอะ
เช
<laughs> อ่ะไปอาจารย์
ิญ
โอ้
แม่สบายจัง
แม่
เลยโอ้ยอุ่นอุ่นนะ
ดีโอ้อุ่นนะ
สวแจ๋งอ๋อจำได้ไหมเราอาบน้ำครั้งก่อนเนี่ยเมื่อไหร่นานยังฮะ
ฮะ
เอาใครจะไปจำไอ้เรื่องแบบนั้น
อ้าว อ้าวทำไม
แต่ว่าสิพี่รองข้าจำครั้งที่พิเศษได้
ฮะ
ก็ที่พี่อาบน้ำร้อนในถ้ำผันซือกับปีศาจสาว7ตัวนั่นไงนะ
ฮะ เอามา
อาจารย์ดูเจ้านี่เนี่ยอาจจะพูดเรื่องเก่าๆอยู่ได้ดอก
อืม
หมอเจ๋ง จะไปสะกิดแผลศิษย์พี่เขาเลย
เฮ้ยโลกใบเนี้ยมันตกต่ำซะเจ๋งอ่ะไม่ใช่พอคนซื่อชื่อเจ๋งเนี่ยยังเสียคนได้เลยตอนนี้จะว่าใครไม่ตีอ้อมเลยนะตีตรงๆเลยอ่ะ
เจ้าอ้วนเขาว่าเจ้าน่ะอาบน้ำให้สะอาดไปเถอะอย่าลืมบ้วนปากสัก10 รอบเลยปากไม่ดีปากเอาแต่ด่าคนว่าคนนู้นคนนี้มันเหม็นไปหมดแล้ว
ทำไม ทำไม
ระวังจะเหม็นถึงพระพุทธองค์ล่ะไม่อยากพูดอ่ะ
โธ่ อาจารย์ถ้าว่าโลกเนี่ยมันน่าด่าไหมล่ะอาจารย์ฮะถ้ามันไม่ควรด่าทำไมต้องให้เราเดินทางมาเชิญคัมภีร์ด้วยล่ะ
ทั้งด่าทั้งบ่น
ประชดต่อว่าด่าทอ
แล้วไงอ่ะ
ตามใจปากแบบนี้ รังแต่จะสร้างกรรมปากมันจะเปลี่ยนอะไรได้
นั่นน่ะสิพี่รองท่านชอบด่าคนมีอำนาจเงินทองทั้งหลายเหมือนว่าคนพวกนี้มาแย่งของดีของท่านไปหมดพูดถึงคนที่เดือดร้อนเพราะอำนาจจะมีใครเดือดร้อนอึดอัดเท่าศิษย์พี่ใหญ่
อ่า
แล้วเคยเห็นเขาด่าเทพองค์ไหนหรือเปล่าฮะ
อ่า
ฮะเขาจะด่าทำไมอ่ะ
อ่า
เขามาถึงก็อัดไปเลยคันนี้ก็เยอะก็แค่นั่งแล้วพูดอ่ะแต่เขาลุกแล้วก็ลุยไปเลยไม่ฟังใคร
แต่ผลของมันเป็นยังไงล่ะฮะ
อืม
ถึงไม่ถูกกักอยู่ใต้เขา500 ปี ต่อให้เขาพลิกสวรรค์ขึ้นเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้แล้วยังไงล่ะ
อ่า
เนี่ยเพลง
ฮะ
มาพูดถึงพี่ตอบบ้างดิทำไก่โถ
แม่กำลังเคลิ้มสบายเลยนั่นสิเป็นเง็กเซียนแล้วจะมีอะไรดีอ่ะ เฮ้ยเขาว่าคงจะ